สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณยิ้มนะคะ วันนี้เรามาทำพะโล้กันค่ะ พะโล้ไข่ไก่ใส่หมูด้วยนะคะ ตอนนี้เราต้มไข่ไก่เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปพักไว้ในน้ำเย็นเพื่อจะได้แกะง่ายๆค่ะ จากนั้นเราก็จะมาจัดการหมูของเราค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะ เราจะหมักหมูด้วยผงพะโล้ก่อนค่ะ เราใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ หมูของเราประมาณ250กรัมค่ะ แล้วเราก็จะหมักหมูด้วยเครื่องปรุงรสอื่นๆด้วยค่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว รวมๆแล้วเราใส่2ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ2ช้อนโต๊ะเหมือนกัน ซีอิ๊วดำหวานค่ะ2ช้อนโต๊ะ ใครชอบเข้มมากๆก็ใส่ซีอิ๊วเพิ่มไปอีกนะคะ เติมหวานค่ะ เป็นน้ำตาลทรายค่ะ สรุปเบ็ดเสร็จในหม้อนี้เราเติมน้ำตาลทรายเข้าไป3ช้อนโต๊ะค่ะ เราชอบพะโล้หวานค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่อันนี้เป็นน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปด้วยประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเราเลยค่ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เพื่อเราจะได้หมักเก็บไว้ 20 นาทีนะคะ แต่อีกอันนึงนะคะ เราอยากทดลองใส่ออริกาโน่ค่ะ ซึ่งปกติไม่ใส่กันนะคะพะโล้ แต่เราอยากลองใส่ค่ะ ใส่ออริกาโน่ลงไปด้วยค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่ามันหอมเข้ากับเครื่องพะโล้ได้ค่ะ ก็เลยใส่ลงไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูรสชาติกันว่าเราใส่ออริกาโน่มันจะอร่อยแค่ไหนค่ะ จากนั้นเราก็จะหมักทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะ การหมักจะทำให้เนื้อหมูของเรานุ่มค่ะ ไม่เหนียว แล้วก็ต้มเปื่อยง่ายค่ะ ต้มสุกง่าย ต่อไปเราจะมาจัดการไข่ของเราค่ะ เราก็จะปอกให้หมดทุกลูกเลยนะคะ บางลูกก็แกะง่าย บางลูกก็แกะยากค่ะ สวยบ้างไม่สวยบ้างไม่เป็นไรค่ะ สุดท้ายก็เข้าท้องเรา เสร็จแล้วเราก็นำไปทำไข่พะโล้ แล้วก็หมูด้วยนะคะ พะโล้หมูไข่ แล้วต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่หมูที่หมักลงไปค่ะ หลังจากหมักครบ 20 นาทีค่ะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วเทลงไปเลย ปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสสำเร็จรูป 1ช้อน 1ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ 1ช้อนโต๊ะ ความหวานเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ จากเดิม 3 ก็เพิ่มอีก 1 ช้อนค่ะ เป็น 4 ช้อน เมื่อรสชาติถูกใจแล้ว หมูสุกแล้ว ใส่ไข่ลงไปต้มเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้พะโล้ที่อร่อยมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าสามเกลอหายไปไหน สามเกลอก็คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ โขลกรวมกันค่ะ เราใส่ไปในขั้นตอนที่ต้มแล้วนะคะ ต้มพะโล้ตอนที่เอาหมูลงแล้วค่ะ แต่ว่าถ่ายไม่ทันค่ะ ลืมถ่ายค่ะ นึกว่ากดถ่ายไปแล้ว เราใส่ลงไปด้วยนะคะ ผงสามเกลอที่เราโขลกละเอียดค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูพะโล้ของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ครัวคุณยิ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ